สวัสดีค่ะวันนี้คุณพ่อบ้านไปทานข้าวกับเพื่อนมานะคะ มื้อกลางวันกลับมาตอนเย็นเนี่ยค่ะหิ้วแหนมมาแท่งเบ้อเร่อเลย บอกว่าเด็กมาขายในร้านอาหารก็ช่วยอุดหนุนมานะคะป้าก็เลยจัดเป็นข้าวผัดแหนมให้ซะเลยค่ะ มื้อเย็น ใส่ผักคะน้าแล้วก็หอมใหญ่ค่ะ ตามด้วยแหนมคุณชายบอกว่าทำไมหั่นชิ้นใหญ่จังเราก็บอกว่าเดี๋ยวผัดไปมันก็เล็กเองแหละค่ะนี่ค่ะสับสับผัดผัดไปก็เล็กแล้วตามด้วยไข่ค่ะ วันนี้ใส่ไป3ฟองค่ะ จะทานกัน3คนนะคะ ใส่กล่องไปให้ลูกทานที่ทำงานด้วยล่ะค่ะ ตามด้วยข้าวสวยหุงสุกค่ะ ปรุงรสกันง่ายๆค่ะ โดยน้ำปลา น้ำตาล พริกไทยป่นนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้ป้าจะเปิดไฟแรงเลยนะคะ นี่ค่ะ แรงจนกระทะไหม้แล้วค่ะ กลิ่นหอมขึ้นมาอ่อนๆแล้วล่ะค่ะ รสชาติถูกใจก็โรยด้วยต้นหอมซอย แล้วก็พริกขี้หนูซอยค่ะ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ แหนมของเราเปรี้ยวแล้วค่ะ ไม่ต้องแหนมด้วยมะนาวแล้วล่ะค่ะ